มาแล้ว แก้วตา สี่โมงสี่สิบแปดนาที สวัสดียามเย็นทุกคนทุกท่าน สวัสดี ทุกทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกหรือเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันลูกๆหลานๆ ขอสวัสดีเป็นทางการเข้ามาแล้วขอสวัสดียังไม่เข้ามาก็ ขอสวัสดีล่วงหน้านะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยร้อน วันนี้ร้อนร้อน ร้อนอากาศร้อน โอ้แอร์ก็แรงแต่ว่า วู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  เปิดปุ๊บก็หนาวปุ๊บเลย สวัสดีค่ะ ก็ขึ้นแรงแต่ว่าเราเอากด
ร่วมกันเพื่อปลดตระกูลฮุนออกจากอำนาจโดยมีการยกสองเหตุผลด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเหตุผลแรกก็คือการปกครองของตระกูลฮุนใช้ทหารเขมรและพลเรือนเขมรเป็นโล่มนุษย์ทำให้กองทัพไทยสามารถโจมตีดินแดนกัมพูชาได้อย่างเสรี
ฟังข่าวนะคะ
ทำให้ทหารเขมรและพลเรือนหลายคนต้องเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมและเหตุผลที่สองคือรัฐบาลพนมเปญกำลังปกป้องชายแดนอย่างจริงจังเพราะต้องการป้องกันอาชญากรรมระหว่างประเทศที่ครอบครัวฮุนคือตระกูลฮุนนั้นได้รับผลกระทบ
เปิดแอร์ก็หนาว สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คนแก่ด้วยขอบคุณนะคะ
กัมพูชาและประชาชนกัมพูชา ตอนนี้เข้าสู่วิกฤตในทุกภาคส่วนแล้ว จึงขอเรียกร้องให้ทางกองทัพนะคะของกัมพูชาและก็ประชาชนกัมพูชาทั่วประเทศ รวมตัวและยุติการปกครองโดยตระกูลฮุน เพื่อหยุดยั้งการรุกราน
วันนี้ไปข้างนอกเพิ่งกลับมาถึงกลับมาถึงก็มาอาบน้ำ
จากต่างประเทศและเพื่อนบ้าน และให้ความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชา
อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุด
นั่นก็คือพวกบรรดาสแกมเมอร์ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชม พอสมรังสีโพสต์แบบนี้
สแกมเมอร์
มันก็มีข้อความมาคอมเมนต์ที่แบบไม่เห็นด้วยก็มีนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างบอกว่า พวกคุณคือคนที่ฉวยโอกาสและทำให้ชาวกัมพูชาอ่อนแอเพื่อประโยชน์ของตนเอง สมองของคุณก็คือสมรังสีเหมือนเขาต่อว่าค่ะ อยู่ข้างศัตรู เหมือนว่ามาหาว่าอยู่ข้างไทย แล้วก็มาทำให้ปลุกปั่นเกลียดชังกันเองในบรรดาเขมร และยังมีบางคอมเมนต์อีกบอกว่าฉันไม่รู้ว่าจะด่าคุณยังไงเนี่ยนะคะออกไปซะอย่ากลับมาเลยกัมพูชาอะไรแบบนี้นี่คือกลุ่มคนที่เขารักฮุนเซนก็มีนะคะ ก็เหมือนกับซุ้มเสียงคือออกมาปกป้องนั่นแหละ
แม่เขาก็คงไม่อยู่เฉยเลยถูกไหมล่ะเออ
เออ อืม
ก็พยายามออกมาโจมตี แต่ว่าสิ่งที่มันเห็นณขณะนี้นะครับ ผมว่าพลังการรักชาติของคนไทยยิ่งใหญ่มากๆ
ค่ะ ใช่
เพราะทุกคนให้กำลังใจ เพราะทุกคนเนี่ยนะครับอยากให้ภารกิจในครั้งนี้มันสำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะดูภาพรวมแล้วการปะทะในครั้งนี้ชัดเจนเลยว่าสื่อต่างชาติเขามองเห็นแล้วนะครับว่าเขมรโจมตีไทยก่อน โดยเฉพาะสื่อจากฝรั่งเศสที่เขามีการรายงานย้อนไปดูหน่อยนะครับ
They are currently conducting airstrikes, and everything that you're seeing now is being done in retaliation and with proportionate force to defending themselves against what they say are acts of aggression on them. And so,
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือบางช่วงบางตอนของการรายงานข่าวจากสำนักข่าว France ยี่สิบสี่ นะครับสำนักข่าวประจำประเทศไทยนักข่าวคนนี้ก็อยู่ที่ไทยนี่แหละครับก็ยืนยันชัดเจนว่าไทยโจมตีทางอากาศเพื่อปกป้องตัวเองหลังจากที่ถูกโจมตีจากเขมรก่อนจนมีทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตนะครับเพจ Drama Addict เอาคลิปนี้มาเผยแพร่แล้วก็บอกว่าขอบคุณเราก็อยากพูดเหมือนกันนะ
อืม
ขอบคุณนะที่นำเสนอข่าวอย่างครบถ้วนนะครับโดย Facebook ของนักข่าวคนนี้อธิบายนะครับเรื่องนี้อย่างชัดเจนมีคนไทยนำคลิปนี้ไปแชร์ต่อแล้วก็กดเข้าชมเนี่ยเกือบ สี่แสน ครั้งครับชาวเน็ตเข้าไปขอบคุณนะฮะนักข่าวคนนี้ที่ทำหน้าที่ของสื่อมวลชนแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา
currently conducting
ไม่ใช่แค่สำนักข่าวจากฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าสื่อจากอีกหลายสำนักนะครับทั้งสื่อจากเยอรมันเองเนี่ยฮะมีทั้ง ไอ ที วี ไอ บี Time ก็รายงานในทิศทางเดียวกันมีคนวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับคุณปฐมที่เป็นกรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็โพสต์ใน Facebook บอกว่า สหรัฐและยุโรปชี้ชัดเลยนะครับ เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอีกแล้ว ใช้คำว่าอีกแล้วเลยนะ ผลเชิงบวกที่ได้ก็คือ ไม่มีเสียงคัดค้านจากนานาชาติ
เปิดแอร์ก็หนาวเปิดพัดลมก่อนนะคะ
ไม่มีการกดดันให้ไทยหยุดปฏิบัติการเหมือนในอดีต นี่คือไฟเขียวที่บอกว่าไทยเนี่ยมีสิทธิ์ และความชอบธรรมในการจัดการภัยคุกคามข้างบ้าน โดยไม่ถูกประเทศใหญ่เข้ามาขัดขวาง
อืม
อืม
ก็ถือว่าดีนะ
ค่ะ
ถูกไหมล่ะ เพราะเราก็มองว่าเอ๊ะทรัมป์จะว่ายังไง เอ่อชาติอื่นจะว่ายังไงในบ้านเราเองล่ะว่ายังไงบ้าง
กาแฟ ร้อน
รัสเซียครับ จากเดิมที่แทบจะไม่สนใจเลยนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้รายงานต่อเนื่อง แล้วก็มองเห็นเลยว่าแสดงว่าเนี่ยฮะมองเหตุการณ์ว่ามันมีนัยยะทางยุทธศาสตร์ ในขณะที่จีนเอง เราก็ไม่อยากจะไปว่าเขาหรอก เอ๊ะเขาช้าหรือไม่ช้า แต่เขาก็ลงข่าวนะ เขาก็ลงข่าว เขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ทีนี้ก็หลังจากที่รายงานแล้วเนี่ยเขาก็สะท้อนว่าประเมินสถานการณ์แล้วครั้งนี้ เขาไม่ได้มีการเอ็นเอียงหรือเข้าข้างกัมพูชาเหมือนเมื่อครั้งในอดีตด้วย
กินกาแฟก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ในขณะที่สหรัฐและก็ยุโรปเองวิเคราะห์ตรงกันนะครับ
สวัสดีนะคะ
ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
อาจจะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความพ่ายแพ้ในเวที ยู เอ็นไหม เรื่องทุ่นระเบิดไหม แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าไทยตอบโต้เร็วผิดปกติ เหมือนมีสัญญาณเตือน อันนี้ก็ต้องชี้แจงว่าที่เราตอบโต้เร็วเนี่ยก็เพราะว่า
กินกาแฟ
เราเห็นแล้วว่าเราเตรียมการถูกไหมล่ะ
coffee coffee
ค่ะ
ถ้าคุณยิงมาก่อน ถ้าเราไม่ตอบโต้นี่สิมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่ให้เห็นเลยว่า
ใครเนาะ
เราตอบโต้กลับตามกฎของการปะทะด้วยนะนี่
สวัสดีนะจ๊ะ
ทุกประเทศตอนนี้กำลังคุมจังหวะอย่างระมัดระวัง
มากินกาแฟกับแม่น้อยเด้อนี่
อันนี้คือแปลมาอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมฮะ นอกจากนี้มีสัญญาณจากสื่อโลกที่ชี้ให้เห็นตรงกันว่าไม่มีประเทศใดต้องการให้เรื่องนี้มันบานปลาย ไม่มีมหาอำนาจพร้อมที่จะปกป้องกัมพูชาเหมือนเดิมแล้วนะ ไม่มีใครมาหิ้วปีกอุ้มปีกคุณจะอยู่ใต้ปีกใครไม่ได้แล้ว
ขอบคุณขอบคุณ
ไทยอยู่ในสถานะตอบโต้ได้โดยไม่มีประเทศใหญ่ขัดขวาง
coffee coffee
และก็ที่สำคัญนะครับ การที่นานาชาติไม่มีการออกมา
วันนี้ไปข้างนอกมาเพิ่งกลับมาถึงบ้าน
ขัดขวางหรือโต้แย้งในครั้งนี้ มันมีน้ำหนักมากกว่าการกดดัน
อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยน
นั่นก็คือโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ของไทย
เสื้อผ้า ร้อนที่อุดรร้อน
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยในภูมิภาคนี้ อันนี้ผู้สื่อข่าวของเราทีมข่าวของเราก็วิเคราะห์ดูนะครับ
ร้อนมาสามสี่วันแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณ
แล้วมองดูแล้วมันเป็นเชิงบวกจริงๆกับการปะทะกันในรอบนี้
ฟังข่าวไว้ด้วยกันจ้า
นี่ฮะ
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสื่อนานาชาติ บางสื่อที่ไปนำเสนอในลักษณะที่กล่าวหาว่าไทยเริ่มก่อน ซึ่งทั้งยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเลยว่าการเริ่มก่อนนั้นมาจากฝั่งกัมพูชา จนตอนนี้ในโลกออนไลน์นะคะ มีคนทำคลิปเยอะแยะมากมาย
ครับ
คนไทยทำคลิปสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษค่ะและภาษาต่างชาติเยอะไปเต็มเต็มไปหมดเลยตอนนี้เพื่อสื่อสารให้รู้ว่าไทยไม่ได้เริ่มก่อน
กินกาแฟแล้วจะนอนได้เปล่าวันนี้ <laughs> จะไม่ดีดเหรอ คืนนี้จะไม่ดีดเหรอ
กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และมีหนำซ้ำยังทำร้ายประชาชนชาวบ้านคนไทยผู้บริสุทธิ์อีกค่ะ
กาแฟดำนะคะ
ประกาศให้โลกรู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้นล่าสุดที่กัมพูชา ขออนุญาตแถลงการเลยนะครับ On Monday morning, Cambodian troops launched an attack on Thailand's border. They fired rockets and shells at both military and civilian areas in Thailand.
นักข่าว ประเทศไหน
The attack started at five a m, but by seven a m it was confirmed that one Thai soldier had been killed and several others had been injured in a nearby area. As the day went on, the attack spread to other parts of the border, including areas in nearby provinces.
ฝรั่งเศส หรือเปล่าวะ
Cambodian rockets also hit parts of Buriram province. In response, Thailand's military acted quickly. Thai forces returned fire using fighter jets to target Cambodian military positions.
นี่เป็นคลิปอย่างเป็นทางการของคุณเดวิดวิลเลียมค่ะ ครูสอนภาษาอังกฤษชาวอเมริกัน ที่ออกมาทำคลิปสื่อสารไปยังชาวโลกนานาชาติให้ได้รู้นะคะ
อ๋อ
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้าง
อืม
นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆมีหลายท่านเลยคุณผู้ชมคนดัง หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถพูดภาษาต่างชาติได้
เออเข้า เข้าข้างไทยอยู่เว้ย
เขาก็พยายามจะช่วยให้โลกรู้ว่าไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ อย่างเมื่อวานนี้มีการทำคลิปทำนองนี้เยอะมากเพื่อบอกเล่าความจริง แล้วก็มีการติด แฮชแท็ก Truth from Thailand นะคะ ซึ่งคนดังและอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยอย่างดีเจมะตูมก็ทำคลิปเช่นเดียวกัน โดยเน้นย้ำนะคะว่าปฏิบัติการทางการของทหารไทยเราเป็นเพียงการตอบโต้การกระทำที่รุนแรงของจากฝั่งกัมพูชา
<laughs> อืม
เพราะไทยเราไม่อยากให้เกิดความสูญเสียชีวิตทหารและพลเรือนเหมือนเมื่อครั้งที่ผ่านมารวมไปถึงมีการตำหนิการทำงานของสื่อหลักของโลกที่ไปรายงานเข้าข้างกัมพูชาอีกด้วยค่ะ
เออมีเขาเข้าข้างไทยเยอะอยู่เว้ย ใครแน่เนาะ ไม่หาว่าไทยเอ่อ ไปรังแกเขาก่อนเนี่ย อ้าวคุณลุงสวัสดี จ้า
What is wrong with you? You know, C N N is considered a major of global news outlet, and I am extremely disappointed by the lack of accuracy and details in their reporting this time.
เออ อืม เออ
Why you just not find the truth and report it like the truth? Even the headlines, I mean, like, <laughs> the world can understand us wrong. We don't need war anymore. Why you do that? You don't need to do that, bro.
คุณผู้ชมต้องขอบคุณดีเจมะตูมด้วยนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ดีเจมะตูมก็ไม่พอใจขนาดที่ว่า เอ๊ะ ทำไมสื่อหลักของโลกอย่าง ซี เอ็น เอ็นถึงเลือกพาดหัวที่มันคลุมเครือ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดของการพาดหัวข่าวของ ซี เอ็น เอ็น นะคุณผู้ชม ลักษณะเหมือนเข้าข้างกัมพูชา โดยบอกว่าไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชา ขณะที่ข้อตกลงสันติภาพของทรัมป์ยังไม่แน่นอนฟังแบบนี้ดีเจมะตูมในฐานะที่เป็นคนไทยก็เรียกร้องให้สื่อระดับโลกอย่าง ซี เอ็น เอ็น
อืม
ควรที่จะระมัดระวังในการนำเสนอข่าวตามความเป็นจริง ไม่ใช่ไปพาดหัวข่าวแบบกำกวมแบบนี้นะคะ นี่คือส่วนหนึ่ง นอกจากคนดังๆและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคลิปออกมา สื่อสารความจริงไปยังชาวโลกให้ได้รู้ ยังมีอีกหลายคนค่ะคุณผู้ชมที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษ อย่างคุณตำรวจหญิงคนสวยท่านนี้ สวยจริงนะ
ครับ
นี่ก็มีการโพสต์คลิปบอกเล่าสถานการณ์ หลายคนเข้าไปชื่นชื่นชมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้บอกเล่าเหตุการณ์ที่ไทยเพิ่งผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามร้อย ปีที่หาดใหญ่ แต่ก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์กับเขมรที่
อีกหนึ่งคลิปนะฮะที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เรื่องของการปฏิบัติการเขาบอกว่าวินาทีที่มีการปะทะกันเนี่ยมีช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนกัน ขวัญกำลังใจของฝั่งกัมพูชาน่าจะไม่ดี เพราะปรากฏคลิปที่ทหารฝั่งเขาร้องไห้ออกมาด้วยครับ
<laughs>
คือคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเป็นทหารฝั่งกัมพูชา เป็นฝั่งที่กำลังสู้รบกับไทยในตอนนี้ แต่หลายคนที่พอจะแปลข้อความได้เนี่ยเขาบอกว่าทหารท่านเนี้ยกำลังอัดคลิป แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะกลับบ้าน
ค่ะ
คือไม่มีใครอยากที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงให้กับฮุนเซนอีกต่อไปแล้ว
อืม
แต่ณวันนี้เขาไม่มีทางเลือก เขาต้องมาหลบอยู่ในคูเลตแบบนี้ อยากกลับบ้านไปเจอลูกไปเจอเมีย
อืม
แต่ก็กลับไม่ได้ ไม่ทันที่จะสิ้นเสียงร้องไห้ คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน ปืนคอของฝ่ายไทยก็ตกลงข้างๆฐานเลยฮะคุณผู้ชม อืมนะฮะ
คุณผู้ชมคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนออกมานะ ว่าขวัญกำลังใจของกัมพูชาตอนนี้ไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
อืม
ส่วนเหตุการณ์ในวันนี้ที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแผนรับมือในส่วนของทางฝั่งของไทย
ใครๆก็อยากกลับหาลูกหาเมียเนาะโอ้ย
โดยเฉพาะด้านความมั่นคง อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเชิญ เอ โอ ที ในการลงพื้นที่ ถามว่าลงพื้นที่ที่ไหน ไม่ได้ไปลงในพื้นที่ปะทะค่ะ แต่ว่าพาลงไปเยี่ยมทหารผู้ได้รับบาดเจ็บ ไปฟังจากเสียงของทหารเองเลยว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
ครับ
อืม
แล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ คณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า เอ โอ ที ทั้งหมด สาม ชาติ ประกอบไปด้วยมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ เดินทางมาร่วมรับฟังแล้วก็ฟังการบรรยายสรุปจากเจ้าหน้าที่ทหารไทยก่อน ฟังข้อเท็จจริง ว่าทางฝั่งของกัมพูชาน่ะยิงใส่ไทยก่อนบริเวณภูผาเหล็กที่ศรีสะเกษ
อืม
เจ็ด ธันวาคม หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ได้พาคณะทั้งหมดเนี่ยเดินทางต่อโดยผู้ที่นำก็คือทางเสนาธิการทหารบก พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เข้าพูดคุยกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ มีบางช่วงบางตอนที่ถามถึงอาการว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ขวัญและกำลังใจทุกคนยังดีอยู่เลยนะคะ พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าสำหรับที่ผ่านมากองทัพมีแผนปฏิบัติการในการดูลาดเลาฝ่ายตรงกันข้าม แล้วก็แจ้งเข้ามาเพื่อให้ปรับแผนปฏิบัติหน้าที่ โดยวันแรกถ้าจำกันได้กัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าไทยเป็นผู้กระทำสิ่งนี้แหละค่ะที่จะออกจากปากเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยคนเนี้ยที่โดนยิงเข้าไปที่หน้าอกเลยอ่ะ
อืมโอ
ค่ะ
ถ้า
อ๋อที่
้
ไม่มีเสื้อเกราะนี่เสียชีวิตเลยนะ
เป็น แรงกระแทกตรงอกเลยอะค่ะ
ช้ำเลยอ่ะ
ใช่แสดงว่านี่ไม่ใช่ยิงเตือนแล้วแต่หมายเอาชีวิตค่ะ
ขนาดใส่เสื้อเกราะเนาะโอ้
อ๋อ โดนเมื่อวาน ขออยู่เมื่อวาน กระสุนอะไร ไม่ทราบชนิด เหรอ ที่อยู่ที่ไหนตอนนั้น อยู่ประมาณ ช่องอันมา
ก็ดีแล้วล่ะปลอดภัยแล้ว
วันนี้ก็ เมื่อเช้าก็หนักช่องอันมา แต่ว่าเราตรงเนินหกเจ็ดเจ็ดเรายึดไปได้ละที่หมายหนึ่งเหลืออีกสี่ที่หมาย เดี๋ยวเราจะยึดไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเราเอาแผ่นดินไทยคืนกลับมาให้หมดแน่นะสิ่งที่เองเนี่ยทำเนี่ยเพื่อชาติบ้านเมืองไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้ตลอดนี่คนที่ไหน
เอาแผ่นดินไทยคืนมาให้หมดเหรอ
คนเพชรบุรีอ่ะไอ้คนเพชรใจสู้ สู้ป่ะ สู้ครับ เออเอามาอะไรน้องให้กำลังใจเพื่อน ให้หายดี นะไปเฮ้ย
เนี่ยค่ะขวัญและกำลังใจยังดีนะคะผู้บังคับบัญชาก็มาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่านาทีนี้ทหารกล้าทุกนายทุกหน่วยพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อผืนแผ่นดินไทยนะคะ
อืม
แต่ว่าความสูญเสียเป็นสิ่งที่เราไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นจริงๆ ล่าสุดมีรายงานเข้ามานะคะว่ามีทหารไทยพลีชีพเพิ่มอีกหนึ่งนาย คือทางด้านของพลทหารวายุขวัญเสืออายุ
ว้าย
ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
โอ้ยยังเด็กอยู่
ได้มีการพลีชีพนะคะเพิ่มอีกหนึ่งนายในพื้นที่ปราสาทตาควาย โดยทางด้านของพลทหารวายุขวัญเสือสังกัดพันรอยี่สิบเจ็ดรอสามสิบเอ็ดพันสามโดนสะเก็ดระเบิดอาวุธวิถีโค้งของฝ่ายกัมพูชา
อืม
ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาขาด
อายุยังน้อยเลยยี่สิบเอ็ดปี
หลังเกิดการปะทะในพื้นที่ปราสาทตาควายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักก่อนจะเสียชีวิตในช่วงเช้าที่ผ่านมา เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ในการปะทะครั้งแรกเดือนกรกฎาคมพลทหารวายุเองนะคะก็ได้เข้ารับการรักษาที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วในวันนี้ก็ได้มาพลีชีพเพื่อผืนแผ่นดินไทยขอแสดงความ
ครับ
น่าสงสารเนาะ
เสียใจด้วยค่ะ
ค่ะรายงานเบื้องต้นนะคะตอนช่วง
เด็กน้อยอยู่
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมียอดของนายทหารที่เสียชีวิตในวันนี้อยู่ที่สองนาย
ยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
รวมเมื่อวานอีกหนึ่งรวมเป็นสามและยอดอัปเดตสำหรับ
โอ้วันนี้สองแล้วนะเนี่ย
นายทหารที่ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมดห้าสิบสองนายจาก Facebook ของพี่เล็กวาสนานานุ่วมค่ะ
โอ้
เป็นความสูญเสียนะฮะคุณผู้ชมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันวันนี้ทางด้านของบิ๊กเล็กนะฮะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะฮะหลังจากที่มีการประชุมครม.โดยบิ๊กเล็กเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของทหารในวันนี้ก็ได้บอกนะฮะว่าทุกฝ่ายครับล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำกำลังพลนะครับให้มีความระมัดระวังกันอย่างเต็มที่เพราะจนถึงตอนนี้เท่าที่เราทราบกัมพูชาใช้อาวุธหลากหลายจริงๆฮะในการโจมตีมายังฝั่งไทย
อ่า อืม
แสดงความเสียใจด้วย ก็เน้นย้ำกำลังพลไปว่าขอให้ระมัดระวังเพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชาเขาก็ใช้อาวุธที่หลากหลายมาก
อย่างอย่างกรณีที่เรามีการปักหมุดชั่วคราวไว้ที่สองหมู่บ้านตัวนี้ค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เรื่องการปักหมุดชั่วคราวนี้ต้องถูกระงับหรือถูกยกเลิกไปไหมคะท่าน
ก็หยุดไว้ก่อน
หยุดไว้ก่อน
ครับแล้วจบมาค่อยว่ากันใหม่
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะยกเลิกไปทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือยังอยู่
ก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่เดี๋ยวตกลงว่าตตกหลังจากนั้นจะมาว่ากันอีกที
นี่คุณผู้ชมฮะช่วงหนึ่งบิ๊กเล็กก็ยังได้บอกเพิ่มเติมนะฮะส่วนเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวต่างๆ ตรงเนี้ยแปดร้อยกว่าหมุดเนี่ยหยุดก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำได้นะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพิ่มเติมหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วย
ค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อคุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตผู้วายชนนั่นก็คือทหารกล้าของเราหนึ่งในนั้นเสียชีวิต มีทหารกองเกียรติยศนะคะ ในการสดุดีทหารกล้า โดยเมื่อช่วงเช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ได้รับแจ้งว่าฐานปฏิบัติการป้อมไทย พื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ถูกโจมตีจากอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายตรงกันข้าม ฝ่ายเราเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บสามนาย คือจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตอายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ็บสาหัสหลังจากนั้นไม่มีชีพจร
โอ้
เป็นชาวอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สองพลทหารยุทธภูมิปริปุรณะ
อืมหนองพอกหนองพอก
บาดเจ็บสาหัส และสามพลทหารพีรวัตรตะเพียนทอง บาดเจ็บสาหัส สี่จ่าสิบเอกนภาเถื่อนไพรได้รับบาดเจ็บ หน่วยที่เกี่ยวข้องค่ะ เร่งเสริมกำลังเข้าควบคุมพื้นที่พร้อมประเมินสถานการณ์เพื่อป้องกันการปะทะ หลังจากนั้นช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ชุมชนตลาดเทศบาลตำบลหนองพอก โดยเป็นบ้านพักของบ้านจ่าเพียวค่ะ จ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริต ซึ่งท่านก็ได้พลีชีพในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จากเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้น คุณผู้ชมคะ อยากให้ดูช่วงบรรยากาศที่ทหารตั้งแถวแสดงความเคารพ การอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติค่ะ
กองทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพร่างวีรบุรุษผู้กล้า ตรงหน้าลง วันทยา
เอ้ย ลูกเต้า น่าอัศจรรย์เนาะ โอ้ คลิปติดแดง <chuckles> ขอบคุณนะคะ ไม่มีใครเดี๋ยวแม่น้อยลงดีกว่าเนาะ ช่วงนี้สงสัยจะ คน มีงานมีการเนาะ เอาพอหอมปากหอมคอ เอาเป็นคลิปก็ได้ แค่นี้ ขอบคุณนะคะ
นะฮะ
ขอบคุณ
คือคือผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่าอ่า
เอาพอมันเป็นคลิป หืม เสียงอะไรทำ อ้าวทำไมเข้าห้องตัวเองไม่ได้
ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็พกพามีดไปในพื้นที่สาธารณะครับ
สวัสดีสกิดข่าวสิบเอ็ด เพิ่งกลับมาออกจากข้างนอกมาลุงวัน เอ้า แม่น้อยคือเข้าห้องตัวเองไม่ได้วะ <laughs> ห้องแม่น้อยไปไหนอ่ะ ฮะ แม่น้อยขึ้นไลฟ์ผิดช่องหรือเปล่าวะฮะ สกิดข่าวเก้าเอ้า อยู่ไหนวะ หาช่องตัวเองไม่เจอแหม น่ะ
แหนมตุ้มจิ๋วซอขอนแก่นช็อกฟรีซเนื้อหมูลบยี่สิบสี่องศา
เออแปลก แม่น้อยเข้าห้องผิดหรือเปล่าวะ
สะอาด
ใช่สกิดข่าวเก้าไหมเนี่ย งึดหลาย เอ้าคือเข้าห้องตัวเองบ่ได้ นงดอนเมืองก็ขึ้นไลฟ์ อะไรวะเข้าห้องตัวเองไม่ได้ไหนดูก่อนนะ น่ะ นั่น เอ้า งึดหลาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงก่อนมันเข้า